ไปกินข้าวปะนี่ โอ้ได้เสื้อใหม่ได้ใส่เลยเนาะ อืม ไข่เจ้ายังบ่ ไข่ยังหลายบ่ ยังแตะหนึ่ง พอดีบอลี่สิเอา อันน่ะ ซื้อไข่มาแตะหนึ่งแหละสิแยกไว้ให้สร้างเพิ่นต่างหากเลยนะ เอาไว้ให้เรากินอยู่พุ่นมันจะง่าย เฮ้ยยันบางทียันเราก็บ่กล้าเว้านำน้องๆเพิ่น กับปลากระป๋องนี่พอเวลามันฉุกเฉินเด้ เวลามันฉุกเฉินแล้วสิ ยันเราอยากกินก็ให้เรากินไป สองคนหนึ่งเพิ่นก็ได้บ่หลายดอก พอบ่ลงมากินข้าวกันบ่
เดี๋ยวพอดีแต่งข้าวค่ะ
เออกินนำกันบ่
เออแต่ง
เอองั้นก็จะไปกินนั่งกินนำกันพุ่น อันนี้แหละเฮา ซื้อไข่มาไว้ให้เด้อ
โดยโดย
ไว้ให้เฉพาะเจ้าหั่นแหละไม่ว่าอยากกินมันฉุกเฉินก็ต้มหยังกินก่อน ก็จังสบาย กับปลากระป๋อง เอาถือก่อนไข่ลูกเอาตัวนี้ ถือถือให้ก่อนอันนี้เข้าไปแต่งกินเลย โอ้ยไข่ลูกข่อย เรียบร้อยเลย นี่เด้อนะบ่าวเด้อเอาไว้กินเด้อ วัยรุ่น วัยรุ่นอะไรยัง บ้านดงยาง ปลากระป๋องห้าปองอะไรอยู่ใช้กินนี่ <laughs> เอาไว้ให้ช่างเพิ่นเวลาแบบ เพิ่นฉุกเฉินยังเพิ่นอยากกลางค่ำกลางคืนยังก็ให้เพิ่นแก้กิน
โดย
สบายมากห้าปอง
สิบหก
กับไข่
กล่องหนึ่งสิบหกพัน
ปองหนึ่งสิบหกพันกีบผู้ได้นี่ ไปเข้าไปแต่งท่าเพิ่นแล้วจังแล้วแล้วจังห้องเพิ่นลงไปกินน้ำปะ
ไป
เออจ้ะ
เขาสิถ่ายอยู่นี่ค่ะ
เอาลงมาหามลงมาตกหามเตกเด้มาพี่มา อืม ลงมาเร็ว เอาถ้วยเอาหยังมาไปใส่ผ้าไป เอาถ้วยมาไปลูกไป เออ กินข้าวน้ำกัน
เก้า
ว่ามองไม่พอแล้วโอ้ตะเกียบว่านี่ก็ยังอยู่บ่นี่ มาเด้อกินข้าวเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่ะ ใส่ถ้วยใส่จาน กับซื้อกระโตกมาให้ใหม่เด้อ ซื้อกระโตกมาให้ใหม่อันนึงแล้วก็ ตะกร้าใส่สบู่ใส่แฟบแล้วแต่ กับซื้ออันน่ะ แม่เพิ่นให้ซื้อยาแก้ปวดยาดีไข้มาไว้ให้เด้อ เอาไว้เอาไว้อัน เวลาเจ็บไข้ได้พยาธิก็กินกินเทื่อละเม็ดเอาซุมเจ้าน่ะ ตะกร้านะซื้อมาให้ใหม่อันนี้ ไว้ใส่สบู่ไว้ใส่แฟบไป เออ
เริ่มค่ะ
เป็นไงเป็นไงค่อยๆนี่ไป <laughs> แมวหน่อยวะเออแต่ว่าไอ้ว่ามันต้องอันนี้นี่ เจ้าเจ้าต้องหาแนวเกลือแมวก่อน แต่ซั่นแล้วมันโซ่เขาแท้แมวมันนี่ อืม
บ่สอดอกจับมันแกงปลาเขา
บ่โซ่ได้
หายบุบ
มันบึ้มบึ้มอยู่มาทางนี้มานั่งกันได้มานั่งพี่ได้ นั่งเป็นแถวห้ามจังหน่อยสร้างเพิ่นมานั่งนำแกะแกะแกะ เออ จังหน่อยสร้างเพิ่นมานั่งนำจังหน่อยฮะ
นี่
ใช้ติบเข่าจะได้ไปเอามาแม่ ติบเข่าอยู่ใช้
เหือ
ไปเอามาไปเร็ว ติบเข่ามาไปครับ อืม ฮะ ปียังน่ะ กับปีปีเป็นปีอยู่ใช่
มันเมื่อ
ปีเบิดมือ อืม มีข้าวผัดมีหยังกับบ่มีหยังหลายเนาะอิ่มอยู่บ่เนาะ หลายเติบอยู่เด้ นี่ แหนม และ นี่ไอ้บ้านเฮาเอิ้นแหนม ไก่ทอด ชิ้นทอด ไข่ลูก อิ่มอยู่เนาะเห็นว่ากันนะ โอ้ยหำเว้ย กินเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งแล้วนะ ต้องว่าอย่างมากมาย
ทุ่งนาหรือบ่
อยู่ทุ่งนาแล้ว เอออาม่าจิ้มข้าวชมเจ้าหน่อย
ตะเกียบนะ
อืม ข้าวเช้าวารีมันกินข้าวเช้าอยู่ มามามาไอ้ล้างมือล้างนี่ก่อนมา กินน้ำกันก่อน
พี่ละ พี่พี่ใส่ผ้า
เออมันมุมกล้องมันสิได้อยู่พุทธเออนางพุทธ
ไว้
โอ้ยไข่อะไรเนาะฉันหลุดมือ จะเห็นแล้ว <laughs> เตกเลย อือหือ
เจ๊
อันนี้ข้าวผัดอันนี้ ข้าวผัดก็มี ใช้บ่วงได้ครับ
ไป
โอ้
แน่น
แมวเราเด้อแมวบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวผ้า เอาแม่ไปเกลือเลยไป
มาอุ้มมาฮะมาอุ้มเอา เอาแมวแมวแมวไปเกลือไป
ผ้าบ่
อืม คือบ่คังใส่กระตาเราไปคังมันได้ได้บ่เฮ็ดได้เข้ากล้องง่ายบ่ได้เด้หั่นจังได๋บ่สิว่าทารุณใน
เส
ทั้งหมาทั้งแมวบาดนี้เอาได้เด้อบาดนี้
มาแมวบัด
อืม โอ้ ไปเกลือมันก่อนเกลืออาหารให้มันอิ่มๆก่อนเด้อ อืมไม่ทูไม่ตะเกียบเฮา อ่า โอเค เจ้าไปเอาก็ได้ไปหามไปไปเอาเอาบ่วงเอาหยังมาไป
มันจังไวไป
เออไปเอาไปให้ไปหามเพิ่นเกลือนะ โอ้ยงัวก็ได้ อืม
เรือเป็นไปเนาะ
อืมโพดโพ ซื้อข้าวมาสิบห้าพัน ซื้อข้าวมาต่างหากเลย
เอาเลยแล้วกินเลยจ้ะ
เอาบ่กินบ่เนี่ย
กินอยู่
โอ้ยบ่สิหลายนี่ <laughs> เห็นว่ากันผมบ่ดอก
เบิดบ่
<laughs> ผมบ่ดอก เออ เดี๋ยวได้เพิ่นนั่งเพิ่นบ่ได้อยู่บ่มุมกล้องครับพรพรพรเข่าบ่
แม่นได้อยู่ ได้อยู่
อ่า แห่งขับเรือ
มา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 กินข้าวมาพ่อมา <laughs>
ยัง
โอ้แมวมันสิลิ้นเด้อเนาะ
ยังรู้แล้ว
เออ
เกี่ยวมันเป็นนั่นแบบจับเกี่ยวนี่ก็ บ่เข้ากันนั่นนี่เนาะ เอาไว้อยู่นะมื่นมือก็ได้มัดแล้วแม่น
เออเดี๋ยวก็ให้เพิ่นมัดเอา ตามภาษาเพิ่นนั่นแหละเกี่ยวได้ก็ดีอยู่เด้อนะ ห่างแห้งไปอันก็ได้ เออมามานั่งนำกัน
ลีลานก็เฮ็ดบางนี้เลย
โดยพอดีร้านเฮ็ดหม้องเก็บข้าวนี่ก็ สิเฮ็ดหม้องใดก็ยังวะ
แถวนี้แล้ว
อื
ลง
ม
เป็นห้องเลย
ยังบ่ปล่อยคลิปเลยนี่
ปล่อยไปอันน่ะมื้อเช้านี่กินกับหยังพ่อ
โอ้อันนั้นเด้ นางเข้ม
ขนาด <laughs>
หนัง
อืมโดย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 
เช้านี่
ดีใจนำดีใจนำ
คักคัก
ไอ้ นางเข้มบ่
แม่หนังเพิ่นให้มัดหนึ่ง
อ
เห็นื
ม
มานั่งได้เลยฮะ
หม้อน้อยนั่นแหละนาง
อันนั้นนางต่อก็พอไปนั่นแหละเออโอเคโอเค กินน้ำกัน
โอเค
แล้วเลยแล้วตอนแรก
แล้วแรงเลยว่าดอก
โย
บ่ไหนกันเลย
ทำนี่แหละ
บ่ได้เด้เฮาบ่แรงต้องทำอีก
สามโมงเช้า
เออคันว่าตอนเช้าๆสิยักแล้ว
สามโมงเช้าเฮายังบ่ได้นอนหายังหากินอยู่บางเทื่อ
โอ้ โอ้คืนนี้ว่าดึกแล้วแปดโมงเก้าโมงใส่ตู้
เลย เออ
มันยังลุกอยู่สามโมงจนว่าเออเบิ่งใช่มันนอนถึงแรงแต่เก้าปงหัวแล้วปั๊บ
ทำบ้านน้องสายฟ้า
ส
อ่าอ่าอ่า
เทื่อนึงแล้ว
ล้างมือก่อนเด้อหำเด้อล้างแล้วบ่มือ
เออบ่วงตัวค่อย
ล้างให้สะอาดสะอ้านเด้อ
ล้างให้แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็กินใส่คุค่อยสิล้างมาให้
เออจังได๋พ่อสร้างเพิ่นบ่กินข้าวนำได้สะอาดสะอ้านเด้อ
และ กันและ
อืมเอาเอาเอา
ไอ้บ่กินคือกันนะ
ล้างให้สะอาดสะอาด
นั่งลงเจ้าอ่านอ่านล่างแล้ว
สาม
นายกินน้ำการจบดีบัดนี้
มาพาเลนเลนไหน
อืม ให้ผู้นั้นได้ผู้อ้ายเด้ อ่า
หายได้
ล้างล้างมือเอาลงมือเลยพอเยี่ยมน้ำจังบุษาเสียเวลาเจ้าเอาลงลุงลุยได้ลุยเลย
เอา ไปได้ได้กองฮอดยำจะไปเวลาจะพักก็ได้มันได้สำนี่แหละงานก็ค่อยเฮ็ดไป
อืม ยันยันร้ายันว่าจะจะหน่อยจะขึ้นอีกนะเอาลุยเลยแบ่งกันกับข้าวแบ่งกัน
ไล่ดังไล่หยังก่อนตัดหมตัดหยังพอเขา
อืมเอาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเจ้านางผู้ครับนางโตใส่ผ้า
ยังดอก ได้แห้งแล้วสำนี่
เย้
มันยึดไปเบิดเดี๋ยวเนาะใครเนาะมีเฮงเนาะอืม
เออมีแต่คอยเก็บงานเอา
ใช่แล้วนี่เออไม่รู้มันใช่
มันเช้ากับเฮาตั้งเองเฮากับมันง่ายมันตั้งเพื่อเช็คเด้เออมันสิได้แกะให้มัน
ใช่แล้วอืม อืม ขอพัดตัวเนาะเอาบ่วงไป
นี่เดี๋ยวเรากินตัวนี้
อืม
แซ่บ
อืม
โตโตทามมืออันนี้นะเข่าติดมือเลย
อืม
เอามา
ใครลูกใครยังนะกินปะ
เออ
<laughs>
ทำนี่แล้วอาหาร
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ลาบลาบชิ้นแซ่บบองลาบชิ้นเมื่อวานนี่
อืมครับอยู่นะ
มันไกลเด่นเลยปุ๊
รับชิ้นบ่
ช่างแวมันชนผมแม่ คืนนี้ไปก่อน
มันบัวคำหมดเนาะ
อันนี้เดี๋ยวแซ่บ
เออ
เยอะจุ่มเฮากะ มานอนกะจักจึงไว้ก็พอได้ซื้อสตัดแตดอยู่เนาะเห็นปุ๊บซื้อมาตลาดใครเนี่ย
อืมอืมอืม
อันการกินมันก็ วันวันยังมันนี่วันศุกร์บ่วันเสาร์วันพฤหัสเนาะ
บาดบอกบ่ได้เบิ่งฮอดมือเลยเฮาก็ได้ ว่าสิแม่นวันหยังวันยา
เอาลงมือ
นี่
สามมื้อนี่บ่หรือสี่มื้อนี่พอลง
สามสามมื้อนี้
สามมื้อนี่
สามค่ำมื้อนี้
อืมเออลงมื้อคำหนึ่งเนาะ
หนึ่งค่ำ แม่น
อืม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  เกินเกินเกิน มือเรา ชักเลยอยู่ <laughs>
มันอยู่ มันคูณสูงไงอ่านแน่เนาะกัน
แม่นแม่นแม่น สูงเดี๋ยวแบบก็โอเคอยู่
มันต่ำนะมันเป็นได้เบิ่งนะ
ตะกี้เป็นไฮนาเด้ แล้วพากันมาคูนขึ้นได้นี่นะ
อ๋อ ได้บ่สองปีบ้านพี่ปลายเนาะสองปี
บ่ทันปีครับ
ฮอดบ่ฮอดปี
ห้าหกเดือนเนี่ย
ประมาณหกเจ็ดเดือน
อืมประมาณนี้ แล้วก็มาเห็นนี้ เราฝนตกห้ำช่วงนั้นก็แน่นจับโยได้แล้วได้เรื่องแล้วดินนะ
โอ้ยครับนะ
มีปัญหาแล้ว อืม แก้ปลากระป๋องเนาะเอาบ่ปลากระป๋องพอ
อืมเอามาไป
แล้วแต่
ได้
เอาบ่
มันน้องนิ้วอย่างแล้ว
ไป
เอาไปครับ
เอาไป
ไป
บุญใหญ่ให้จังไว้
ไปแล้ว ใจเย็นที่เหลือไว้ให้อยู่แล้วหนูว่าแล้ว กำลังกินแฮมเบอร์ตี้ไปแล้ว
อืม
กำลังแซ่บ มาเอามาจากปองก็ได้กินหมดว่าหรอก แค่อะไรกัน
อืมเอาจมน้ำมาเอาพวกปาก เอาตกปากแล้วเขาว่าคิดแต่เข่าจะว่าแล้ว
ปลากระป๋องคันได้เมนูมันคักกระแซ่บเลยปลากระป๋อง
พัดเนาะ
อืมยำบ่หยังบ่นะคักอยู่ แตกเบิดสองหน่วยวะจะ
เหมือนเราเนี่ยซื้อมาแล้วได้หมดเลยบุตั้งแต่อะไร
บ่
อ่ะ
ฟิวฟิว ปลาใช่ให้บัด
นี่เกี่ยว
ฮะ ตัวฉันยังไม่ได้บอก
เออใช้ถ้วยนี้ก็ได้
เอาเกี่ยวมันยังเกี่ยว
นี่ครับ
ยังบาด
ไปนี่บ่
ยังบาดมันหนักแค่
แต่มันเปื้อน
มันกิน
อย่าเลยเอาเข้ากันได้บอเลย <laughs>
อันดำมากับตัวหวานจะตัวใช้ได้หลายกว่ากันเนาะ
จังหวะเฮาก็ยังว่าอยู่
ไม่ไม่หยาอะไร
น่ะเชียร์จะหญ้าแหละว่านนี่ก็ได้ ว่าโบราณเลยนะน้องเพิ่นเบิ่งเอาไปมาก็ยังหลายอยู่
เต็มหนึ่งอยู่
อืม หญ้าก็ได้
น้ำก็แช่อยู่เนาะ
อืมหลายตัวดิ
สี่โตเนาะ
อืมคือดูง่ายปองน้อยก็ อืม ครับไป ไว้ก็ได้ มันเป็นบ่ถึง ผมบ่เนาะเหนื่อยแล้ว นี่กันอืม นี่เอา นอนบ่รับแล้วบ่มันคืน
ไป
เออ บ่าวคนนี้
นอนอันสองคนนี่นอนโคตรบ่
อืม ก็ แมวหยอกว่ะวะ
อืม
แม่กินข้าวเช้าดงยางบ่
ว่า
อืมได้อยู่
อืม
หมอนะ
<laughs> วัยรุ่นทำเนาะ เยอะ
นั่งในลายมือก่อน
อืม
ยังไม่ตอบเอา
อ่ะ
ดีเลย
โทรศัพท์นี่
เข้าจังหวะลองใจเด้
อืม
ลองใจ อาทิตย์หนึ่งก็หู้เรื่องแล้วนี่
อืม
แค่เป็นเขาออกมาแล้วเนาะ
อืม
อยู่สะดวกเลยบ่ได้เข้าป่าบ่ได้ไปใส่
ไปดู
กลางคืนก็บ่คืนบ่ไปลิ้นนะหมอนมักนอน
อืม เพราะว่า เพราะว่าเล่ากันนอนอยู่พี่แล้วมันก็สบายเห็นนะ
อืม
นอนตื่นมาก็ใส่เลย บ่ได้ยากน้ำหยัง
แล้วนอนตื่นเช้ากว่าหมู่เรา
ไผ
เจ้าแหละนอนตื่นเช้าอย่างไร
บ่
จักโมงแล้วตื่นฮะ ยาอะไร เอ้ายาไว้แท้
เจ้าแล้วแล้วก็มานอนลิ้นโทรศัพท์นั่นจังเลย
อ้าว
เราห้างเปิดเพลงว่าจะดีโดน
ค่อย
เปิดเพลงเตะโคบอยู่แล้วอ่ะ
เจ็บจะนอนนอนมาอาบ
เฮ้ยเปิดฟังบ่ดิ
<laughs>
อืมนี่เจ้า
เสื่อมบลูทูธพร้อมบ่
อืม
จะมือ
เจ้าแล้วบ่เรารีท่านเมื่อบ่บ่เมื่อนี่สุกเมื่อบ่
เออเพิ่นได้ยินเสียงเฮานำคลิปบ่
เออ
<laughs> อยู่ทุกที่ได้บ่ลีน่ะ
ไปด้วย
อยู่ ยู เอส เอ เพิ่นก็เปิดเมือง
เพิ่นได้ยินเสียงแล้วนะเพิ่นว่ายังบ่ได้เมื่อวะ
อ่า
ลุกขึ้นมาหาบอลี่บ่บัดนี้
ว้าว ดีแล้วพอมีหมู่เพิ่นก็ได้ มาว่ากัน อุ่นใจอยู่มีประชางนอนนำแน่
เออบ่ได้ไล่น้ำหันนี่ใครเด้
อืม อืม มีหยังก็มีผู้ใหญ่แน่นะ นี่ก็เลยใครอยู่อุ่นใจอยู่ ภาวนาอยากให้ได้ก่อเลยแหละมันจะบ่ขาดตอน
แม่
อืมภาวนานั้นนั่นแหละอยากให้ได้ก่อแล้วก็
ก่อได้ยาวเลย
เทพื้นเทหยังให้น้องเพิ่นติดบานพอได้นอนนะ
ก่อดอกบานพอได้นอนอยู่ในล็อกประตูไว้
แม่นมันก็ ปลอดภัยแน่นะ ต้องว่ากัน ตัวก่อก็สิบ่ได้ใช้ไผหลายที่เนาะตัวก่อนี่เนาะ
บ่บ่บ่ใส่หลาย
ซ้ำกันนี่แหละ ไม่ใช่ไพ่หลายกว่าเนาะ
แม่
กบเด้อ
เออ
เจ้าหลายตัวกบมัน แต่ว่าตัวก่อนี่มันสิใช้ตัวซีบ่เจาะอัน
เจาะ เจาะครับ
เงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนนะ
ตัดหินเจีย
อืม
มันบล็อกละเอียดก็บ่ยากดอกบ่ได้ตัดดอกมันเปลืองไผ
อ
ระบบเขาเฮ็ดื
ม
บ่ชูเซดอกกันว่า ระบบอยู่ในอันนั้นส่วนหลายหั้นบล็อกเขามันบ่ได้มาตรฐานหั้น
อืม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 
เอาไปตัด
จังว่าแล้วคือเห็นนี่แหละของ
ใครอยู่แน่นอยู่แข็งอยู่
อืม
มันหลายปี เฟืองมันเสือกสูง
แม่ชูงได้เลยน้องเพิ่น
เข้า สามเมตรเจ็ดสิบบ่
เพราะว่าทางเช้าทางเช้าว่าสี่เมตรห้าสิบบ่
อืม
เช้าไม่หายากเลยจ้ะ มีสี่เมตรห้าสิบก็เลยเอามาเลย เพื่อพังลงว่ะ
นี่เหลือสามเมตรปลาย
แม่ไปทำมันไป
ต้องไฟสูงเติบเนาะหลายสองเมตรมันเนี่ยยืดขึ้นไปยังบ่อยากถึงเด้
อืม
สมมติเอาขึ้นสองเมตรมันยังเหลือเมตรนึงแม่นบ่คันเรือสามเมตรต้องแม่นสามเมตรไปปลาย มันประเทศก็จริง แต่โอเคอยู่มันจังบ่ฮ้อนเย็นดี
แม่แล้ว
คันสูงมันอัดมันเย็น
ต่ำแล้วมันก็มันใกล้สังกะสีปะ แค่แล้ว
แถวนี้มันยังหนาลม ลมเลย
อืม
นี่มา
ยามเดือนสี่เดือนห้าก็ลม เอาไปสองชั้นแห้งก็เป็น
เขากำลังอย่างเพื่อนใหม่ว่าเจ้าอยู่เขาอาจจะหนังอัดคลิปหรอกเพื่อนนี่
อ๋อ
ไม่ใช่มาได้มาได้ไหนื
อ ม เป็นได้ยินเสียงคลิปเฮานำเจ้าว่า นึกว่าเฮานั่งอัดคลิปอยู่นี้พุ่นน่ะ ว่าแล้ว
คุ้นเลยเนาะโอ้ เอฟซีอยู่นี่แล้วว่ะ เสียงบอกหวังก็แนวคนปาก มันบ่ลองบ่ลำ
อืม
ลุกขึ้นยางเขาไปอยู่แล้ว
อ้าว
เราบอกว่า เราก็ได้หมู่หลายๆคนว่ะคนเป็นสิบมานอนเผาเราแน่ว่ะแน่นั่นแหละ
อ้าว
เส
พอแล้วป่ะ เฮ้ยขอขอผัดลองดู อืม
ผักแล้ว ผักผักแซ่บแซ่บ มัน เขาง่ายโดนเขาแรงเนี่ย
อืมข้าวเช้าเฮาน่ะ
ผักเลย
ตื่นแล้วก็มาเลยบ่ได้กินข้าวเลย
แล้วจะว่ากินแต่สามโมง
<laughs>
ใช้บุญทวีเมื่อไหร่
ไปอืมอิ่มเลยดิ
แถวเมืองเขาหูจักข่อยเบิดเขาจงมาเบิ่งไปทางใดเขาชาแซวแหละ
อื
เขาหูเขาถาม
ม ได้
อืมมันเห็นหูในนั้นเด้
ได้
เขาก็คอมเมนต์ในโทรศัพท์ข่อยอยู่โอ้เราว่าบ่ธรรมดาบ่แม่นเนาะข่อยลืมใจแล้วเขาคอมเมนต์หยอก
อิ่มนะ
เขาเบิ่งอยู่เพิ่นยก
<laughs>
เชื่อยังไง
โป้โทรศัพท์
เดี๋ยวมันจะเอาอีกนะ ยังอีก
เด้นี่เป็นย่างบุญทรงเฮือคนท่วงเซลนี่ก็ได้
จะจะจะส่งว่า
ทำ เอาทำน้อยเนี่ย
ฮะ นี่
ก็เปื้อนล่ะ
หาแจ้งโทรศัพท์เขาแล้วมาครับ
ได้
นั่นแหละ
เป็นเห็นเด้ มื้อนั้นก็เข้ารีมาดอ้ายผู้หนึงว่า อยู่ๆก็เอ้าเฮาฝากปลากระป๋องไปให้อันบักคำน้อยอันนี้ว่าเอ้าหัว <coughs> ผู้เพิ่นอยู่ผู้เดียวหั่นว่าซั่น <laughs> เข้ารีมาดอยู่เซโน
อืม
คนดังแล้วสภาพ จากบ่ทีบ่แดน
ดังไฟเด้
อืมดังไพ่พร้อม
ดังไฟมือนั้น
ดังไพ่พร้อม
หนึ่งเอาไม่เอา
ทั้งดังไพ่ทั้งดังเนาะอืม
หยุดไปกินข้าว
อืม มาแล้วข้าวเปล่ามันกินบ่ครับ
กิน
ลองหาเบิ่งนะเบิ่งขอโทษเด้อหนึ่งสองสาม อยากเลือกได้หมาชูมือนี่ อยากเลือกปฏิบัติอยู่
มาเฮาสิบอก
ยามมันกินข้าวกับมาหา
หมาเฮาแต่กี้รุ่นเฮาเลี้ยงแต่เฮายังน้อยอย่างนี้เว้ย ได้กินข้าว เด็กดิกดอกชื่อนึงกันญาติกัน
เขามันมีของกินกันแล้วรถ
อืม
มันนั่นนะ
เพิ่นนี่อยากเรื่องเยอะนี่หมาซุมื้อนี่
กินไฮโซ
ของกินบ่แซ่บบ่กินนะ
อืม หมาไฮโซเลยเขาเจ้าเอิ้น อืมมันเคยมากินของแซ่บแล้วมันกินไป ของบ่แซ่บบ่อยากบาดนี้ แซ่บเนาะเจ้าเนาะ
เทียงหน้ากันแล้วหมาตัวนี้ท่านไปอยู่แล้วคือมัน อยู่บนปั๊บแล้วแทนไว้ตัวหนาขาใด มันจับ ท่านคนมาแล้วก็ก้อยลง
อืม
เจ้าไปก็เฮามันรีบแล้ว
ฮะ
แต่เคยมาลุมันก็บ่เฮา
เออน้ำพอช่างมันได้หามน้ำกินเด้
น้ำ
เป็นกระตุกบ่
ตุกนั่ง
เออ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 
ใช้น้ำกินจะมีละ
บ่บ่เดี๋ยวไปเอาในรถก็ได้บ่ได้ถือมา ไปยัง
ร้านเนี่ยรถน้ำเขามาส่ง
อืม เปลี่ยนเอา
ส่งห้องใส่
โอ้สี่โมงครึ่งละ
ไวเนาะ
บ่สี่โมงเลย
โอ้ my god ไวเกินคาด อืม
เจ้ามาสองโมงปลายบ่
ว่าแม่ทำมาสิสามโมงเลย คือว่าอยู่บ่ไหวปานใด มาค่ำนี่เพื่อสิฮอดเด้
ใช่ไหม
ออกมากับว่าแวะหันแวะนี่แวะ ชื่อเครื่องชื่อของแวะตรงเห็นอีกเนี่ย บริกจิกจอกเลยอยู่
ยายครับ
อย่า
ที่มันใหญ่ไว้ ที่มันใหญ่จำสั่ง
อืม เอาไปเอา ให้มาจะด้วยนี่ ให้มันยืนให้มันกินมันเบิดแล้ว อืมเครื่องมันกินแล้ว
อืม
เออ คือสิสมควรแล้วเนาะ อืมสมควรแล้วก็จบแล้วเขาก็ได้ไปปิดกล้องแล้วก็ ไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยน้องเพิ่นให้มันแล้ว ลงให้นั่นต่อเกี่ยวไปพี่น้องมือเล็กมือหน่อยไป เข้าก็ได้
ให้แล้วให้
ให้มันแล้วได้เด้อ บ่แล้วไม่ได้
เจ้าไก่ก็สุดแล้วเฮาเห็ด
จะไปต่อของง่ายมันก็ไว้แล้วเฮ้ยเนาะต่อก็ได้
นับเป็นทอน
อืม
เจ้าได้บ่หาทอนเจ้า
เกี่ยวมันท่วมหัวเพิ่นเลยเข่าก็ได้ เออ
ความสร้างนี่ ไม่ไร เอาเอาสิบพรก่อนอยู่มากินของกันมาลงเอกเอาสิบพรพระเจ้าซัก แรงเจ้าได้สี่สิบพรโอ้
เออ
แป๊บเดียวสิบคน
แป๊บเดียว อืมแต่ก็เก่งแน่แต่เฮายังน้อยนี่เว้ย บ่ได้เกี่ยวซ้ำๆนี่จำจำบ่ผิด ไปหาลิน ขี้คาดเลย
งานหาแกงโหดหมด
เออขี้คาด
หาลิมลี่
ไป
อืม
ไปเอาน้ำแม่รีไป เจ้า
เป็นอย่างเด้อ
ปีเฮาเจ้าเอา
เอาฟรีอีกแล้ว เป้าแต่ฟรีเพิ่นนี่
อืม
เฮ้ย หามหามหามอันนี้เอามือไว้อะ เอามือไว้ก่อนเอาไว้ใส่สบู่อันน่ะ อันยาซาหัวได้ชื่อมาเป็นถุงยังบ่
นั่ง
เอามาห้อยไว้นี่เด้อไว้ให้พ่อช่างไปอาบน้ำเด้อ มาห้อยไว้นี่มาใส่น้ำกัน แต่ตัวเป็นถุงนะ จังสบาย เออ
บล็อกนี่ก็มีเนาะ
แม่นมีสองมีสองหม่องนะบอกคันว่าสิเฮ็ดห้องน้ำก็แม่นโอ้ย <laughs> แต่สิเฮ็ดห้องน้ำก็ยันพออยู่พอดีพอเลยบอก
พอ
ก็เฮ็ดห้องน้ำก็พอดี อืม
ก็บ่เปลืองมาได้
อืมแม่น ไปอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเลยจังว่ากันอิ่มหนำสำราญมันนี่กินข้าวอยู่ ทุ่งนาอยู่กลางทุ่งกับพ่อช่างมื้อนี้
เจ้าเจ้า
เนาะโดยโดยโดยเริ่มต้นวันที่สาม เนาะอืม มื้อวันที่สี่ที่ห้าประมาณอาทิตย์หนึงก็ฮู้เรื่องแล้วแล้วจังว่ากัน เราขึงตัวยากและสิแล้วบ่แล้วเราว่าตัวยากนะขึงแล้วบ่เลย ตัวแม่ทับมัน <laughs> ทับทับทับไว้เบิดละยึดเกยเบิดละแน่นหนาละ ไม่กะว่า
พอ
พอเนาะพอเนาะเออโอเคมีแฮงอยู่
พอ
เออกันมาพอ
มันจะแปดอาจจะเหลือ
เหลือพอดีเฮ็ดห้องน้ำเลย
แม่น
กันว่าจะได้เฮ็ดห้องน้ำต่อไปนะ เออแล้วจังว่ากันเอาอยู่ดีมีแฮงพี่น้องอีกเทื่อนึงบ๊ายบาย เจอกันใหม่โดย